มีรถรามากมายบนท้องถนน กฎจราจรจึงเป็นกรอบเพื่อให้การขับรถปลอดภัย และควบคุมให้คนขับมีระเบียบวินัย แต่ทุกวันนี้เรายังพบเห็นคนฝืนกฎทั้งการขับรถปาดหน้าไม่ต่อคิวเหมือนคนอื่น มาร่วมกันสร้างวินัยและมารยาทที่ดีในการขับขี่บนท้องถนนกันดีกว่า เปลี่ยนความคิดคนอื่นดูจะเป็นเรื่องยาก แต่ถ้าเริ่มที่ตัวเราเองก่อน น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
ทำดี ทำได้ ไม่ยาก
สนับสนุนรายการโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม